ฮะ
เดี๋ยว ยังอันนี้
ยังลุง
อืม ปล่อยไม้ไว้เต้เต้อยู่ตั้งเตียงผู้
บ้านผู้แม่นได้นี่แจ่วก็เห็นไว้แต่วานนี่
ว้าตัวนี่ก็เห็นอยู่นี่
แต่ว่าสิกิน
เอาดีๆนะ
โว้ยบ่ได้ได้นี่ บ่ได้ได้ของข่อยได้นี่
บ่ จองแล้วบ่
จองแล้วนี่นะ แต่เมื่อวานนี่เห็ดแช่น้ำตาลไว้ว่าสิกินให้มันสิแซ่บในตอนปลาแดกตัวนี้ได้ เจ้าสิมาแย่งของข่อยบ่ได้ลุง
ว้า ข่อยก็ไม่ตาไว้ตั้งแต่ข่อยลงมาอยู่เตียงผู้
ตัวเดียวซับบาทนี่เอา
บ่ได้ให้เด้นี่นะ
บ่ให้ให้ไรลุงนี่เราบ่ให้เขาได้นี่
บ่
อืมปลาแดก
เรียกกันเองเลยนะ
เอ
บ่ได้แล้ว
้ยเบรกตอนเดียวก็บุกินน้ำเท่าเดียวนึงก็ บ่ได้
บ่ได้เลย
ห่วงแห้งไงดี
แม่นข่อยห่วงตัวนี้ข่อยไม้ไว้แล้วแต่คืออยู่ในปุกกระปุกผู้ใดข่อยไม้ไว้นะจองสิกิน
เบิ่งพี่น้องเลย ว่าเอาดีนะสิบ่ให้เดี๋ยวบอกขอจะเจือได้ตัวนี้นะ
บ่ให้ยังไงก็บ่
ข่อยก็มักคือกันได้
อะไรบ่ให้ยังไงก็บ่ให้
บ่
ไม่เลย
บ่ให้ดี
แม่น
ว่าเจือได้ข่อยถามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
บ่ให้
คอซะนะ
บ่ให้
ข่อยเป็นลุงเจ้าเด้
ฮะ
ลุงก็บ่ให้ดีบ่
บ่ให้เลย
บ่ยอมให้อีก
บ่ให้
เฮ็ดจังได๋ เนาะ โก้โก้อยู่พี่น้องเอ้ย ตุ้มนุ่มไปกินกันยังเด้บาดนี่ เป็นแต่แซ่บแท้นี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใน และต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยหลังจาก เกี่ยวเข่า เลี้ยวมื้อเช้านี่เนาะเลี้ยวไปซองให้อ่าให้ก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่ละให้ก็สิประมาณนี้ละ ฮ้อนแดดบ่ไหว อ่าก็เลยขึ้นไป กินข้าวพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยช่วงพักเที่ยง ลงมารอบบ่ายบัดนี้พี่น้องเนาะหลังจากได้ อ่าพักผ่อนอ่าย่อนแข้งย่อนขา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยที่ว่าง่ายๆก็ได้นอนเหยียดเหนียวเนี่ยพี่น้อง <laughs> แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ฝัดครึมๆอยู่เนาะ อ่ามื้อเช้านี่ครึม อยู่อ๋อมาแต่ไสอันนี้ ฮะ อ๋อมาแต่ไสอันนี้นะ บ่ละอ้าเอามีดมายังอันนี้นะ เออมาให้พ่อบ่นี่นะ ฮะบ่เอาสวัสดีครับป้าลุงครับสวัสดีครับ นี่หันหน้ามาสิสวัสดีครับพี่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 ป้าลุงอยู่พี่ พี่เอายืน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 เอาสวัสดีครับป้าลุงดีๆก่อนลุกขึ้น เอาลุกขึ้นอึ๊บอ่าบอกไอ้เห็นเอานั่งนี่ก็ได้เอาเอาเนมกล้องเนมกล้องสวัสดีครับจ้ะอ่าเอาลุกมาดิ เฮ้ย เนาะพี่น้องเอ้ยมันล่มแน่เลยนึงพี่น้องเอ้ย อ่านับมือแล้วเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวก็สิมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเกี่ยวข้าวเบิดนี่ก็ยับไปแล้วบัดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็น เดือนสิบเอ็ดเกี่ยวแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองมานี่ก็เอาแล้วลมพัดวีวีเลยพี่น้องเอ้ย เดือนสิบเอ็ดตัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลมเต้าหัวสั่นพี่น้องเนาะ ก็คงสิแม่นความเพิ่นว่าอยู่พี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีอยู่เนาะ จักสิแม่นเฮ็ดหยังเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆจังซี่นี่ คงสิเป็น หยังไปบ่ได้ ครับหนึ่งมาช่วงนี้พี่น้องเอ้ยก็สิเป็นฤดูแต่ว่าเพศ อ่าที่ถ้าว่าไว้ว่า ประเภทเรื่องส้มเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่มีหยังช่วงนี้อยู่ในให้ในนาเฮา อ่าอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย ก็คือส้มมะขามพี่น้องเอ้ยเนาะ กินส้มมะขามพี่น้องไปเบิ่งนี่นะ ใส่มันลุ่มซุ่มช่วยอยู่สงสัยเกี่ยวเข่าเมื่อยแล้วก็ พากันกินส้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวว่าต้นก็สิไปแจมน้ำเปิ้นก่อน อ่าจังนิดจังหน่อยเนาะไป อีนึง ขึ้นมาล่ะลงมายังอ่ะนะไป ไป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  ฮะ งัว เมนงัวเจ้าละกินนะไปขึ้นมา อึ๊บโอ้ย ส้มบ่ มาส้ม ไปพี่น้องเอ้ย ส้มส้ม ไปมาเร็ว มาไม่ไหวเกือบกับบ่ใช่ เอ้ยเนาะ ท่านกินเด้บาทนี่พี่น้องเลย
ถามถามไหมล่ะ
เด้อพี่น้องเด้อกินส้มกินแจ่ว
นั่งใกล้อยู่
กินข้าวยามมื้อแลงเนาะ
ท่านเฮ็ดหยัง
จะมาถามเหรอ
คุณชมมาคามถามหามื้อแลง
แมน
เอาได้ได้จังหวะถามหามื้อแลง
มันจะกินยังกินจะเจ็บท้องไปท่านนะ
บ่กินแล้วก็ไปน้ำ
ไอ้น้ำ
โอ้ยน้องพี่น้องเลยเอาสำบายดีพี่น้องเนี่ย
เราสบายดี
โดยพี่น้องเลย
จะมาถามอ่ะ
เห็นบ่ไอ้นี่เห็นบ่เห็นถั่วเจียวอยู่บ่
เห็นอยู่
เออโอเคมาพี่น้องเลยกินชมน้ำกันเด้อ อ่า
กินยังเบิดตะบ้าเอง
พักกันเองครับ
เบิดแล้วเอามาใหม่
โต๊ะเดี๋ยวไม่มึงรู้จ้ะยังบ่ทันได้กินน้ำอยู่
เอาขยงก่อนดู
โดย เป็นแต่แซ่บแต่นัวแท้นี่
แซ่บแซ่บอยู่
ช่วงบ่าย
ช่องวายๆเนาะ
กินข้าวอิ่มเลยมันกินชมบาดนี้เนาะ
เจ้าอีมากินส้ม แซ่บอยู่
ยามนี่ก็บ่ได้มีหยังแหน่มีแต่ชมมันมะขามนี่แหละ
ส้มมะขาม
แม่น
ยามนี่
บ้านเฮา
พี่น้องเลย
คัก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 พี่น้องเอ้ย มันก็เบิดเท่านั้นแล้วฉันนี่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มกินเมี่ยงน้ำกันกินส้มมะขามพี่น้องเอ้ยหลังจาก เกี่ยวข้าวช่วงเช้าหรือว่ารอบเช้าเนาะพักเที่ยงกินข้าวอิ่มได้แล้วก็ลงมาเกี่ยวช่วงบ่ายเกี่ยวช่วงบ่ายแล้วปัดขึ้นกินอยากกินส้มกินเมี่ยงบัดนี้ อ่าเป็นใจไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยแนมหาเห็นต้นมะขามอยู่
ใช้มีดได้บุหรี่
ไป
น้ำแมง
ทงใช้
ขึ้นเนาะมะขามบานนี้
ตอมนะ แมงตอมก็
เอา พี่น้องเอ้ย
กี่คือแมงตอม
แมงหยังแมงไม้ตอบกล้องบ่
บ่จัก
ลบ
โอ้
นะแซงแม่เลยจ้ะ
ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอา
เอาแม่
มาบ้านนี่
โอ้ได้ยายห่างจวดปะนี่
อืม เอากิน
อืม
ไปเบิ่งจัดละทีหนึ่งพอ
อย่าบอกไว้
อยากเด้ ตึ๊บ
นั่งนั่งเลย
อื ม เบิ่ง ย่อแล้วก็ถั่วเจียวนี่ครับพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นตั้งแต่อยู่ในเทียงพู จักสิแม่นไปเป็นคนเทศนี่ก็ได้แต่ว่าข่อยก็เบิ่งช่วงสิเป็นแต่แซ่บอยู่ มาเด้อล่ะเด้อ
ยายา
มาพี่นะ เดี๋ยว
หนังหน่ายมะ
เฮ้ย
มาพี่มากินน้ำพอไหม อ่าเบิ่งบานนี้เอาคักก้อนสักบาทนึง <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินสมกัน
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ ว่าเด้อ เด้อ
คุยแล้ว
ครับจากไหน ครับแยงที่รถหรือเปล่า
นั่นนี่ มากนี่กันใช่เป็นคำเป็นคำแล้ว
ว่าบ่ไรเนาะ น้ำเด้อหันน้ำเด้อหันเด้อ
เหยียบน้ำแทงนะ
พักแยงดอกพี่น้องเอ้ยยำนี่
โอ้ยแจแจวบ้า
ผมเนี่ย เจ้าพากันนั่งกินตะลุน บ่
แม่นผมเนาะ
ยังบุอิ่มอยู่
นั่ง
ว่าเด้อกินลายแท้ ชมนี่บ่ได้น้อยหน้าไปเนาะเจ้านี่ก็ได้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยนักเด้พี่น้องเอ้ยน่า
ตามลายเติมจนสิเบิดล่ะ
ย่อแล้วก็อ่า นี่ก็เป็นพ่อลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยพ่อลุงอ่าทั้งบ่ตูนแล้วก็แล้วก็น้องเคยเด็กชื่อว่าแล้วก็เป็นทั้ง อ่าเป็นน้องเคยทั้งสองชื่อว่าแล้วก็ได้นี่ก็เป็นลุงใหญ่ นี่ก็สิเป็นอ่า น้องเคย เนาะน้องเคยพี่น้องเอ้ยอ่าเป็น
อืมน้องเป็นไง
พวกกินยังกินมักลาอีกบ่ เบิ่งเอาอีกก่อนว่าได้เพื่อการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย
ฝากมะขามไว้ก่อน
นะ
กินแล้วมันถึกดินละ
ฝากมะขามไว้ก่อน
ตามกามไว้คือเอาในมันออกบ่
เลย บ่แล้วอยากกินก็กินแล้วผ่าให้เนาะ
โอ้ใจดีนี่แต่เนาะ
นึกว่าสิพา
มันเฮ็ดเฮ็ดจังพอเฮ็ดจังพอ
นี่แหละนี่คักกะดีนี่
ใส่มันไปได้
ยังละฮะ บักหลาอยากจับกล้องบ่ ฮะทีหนึ่งบ่เอามานั่งพี่หลามาเอ๊บมานั่งยังพอเปียวไว้
มาเอาแมงเนี่ย
ฮะ
มาเลยอ่ะ
อืมโอเคบาน
อืม
เอาได้ลงมือได้บานนี่
เอาเอาแล้ว
มา กินคักก่อน
เอาเลย
เอาเลย
เจ้าตัวเห็นอยู่เลย
บทบาทมันน่ะ
เอาเลยบ่นี่
อืม
เอาเนาะ
บทบาท
มา
เอาเลย
เอามามา
เดี๋ยว ยังอันนี้
ยังลุง
อืมปล่อยไม้ไว้เต้เต้อยู่ตั้งเตียงผู้
บ้านผู้แม่นได้นี่แก้วก็เห็นไว้แต่วานนี่
ว้าตัวนี่ก็เห็นอยู่นี่
แต่ว่าสิกิน
เอาดีๆนะ
โว้ยบ่ได้ได้นี่ บ่ได้ได้ของข่อยได้นี่
บ่ จองแล้วบ่
จองแล้วนี่นะ แต่เมื่อวานนี่เห็ดแช่น้ำตาลไว้ว่าสิกินให้มันสิแซ่บเลยตอนปลาแดกตัวนี้ได้ เจ้าสิมาแย่งของข่อยบ่ได้ลุง
ว่า ข่อยก็ไม่ตาไว้ตั้งแต่ข่อยลงมาอยู่เตียงผู้
ตัวเดียวซับบาทนี่เอา
บ่ได้ให้เด้นี่นะ
บ่ให้ให้ไรลุงนี่เราบ่ให้คนได้นี่
บ่
อืมปลาแดก
เรียกกันเองเลยนะ
เอ
บ่ได้แล้ว
้ยเบรกตอนเดียวก็บ่กินน้ำเท่าเดียวนี่ก็ บ่ได้
บ่ได้เลย
ห่วงแห้งไงดี
แม่นข่อยห่วงตัวนี้ข่อยไม้ไว้แล้วแต่คืออยู่ในปุกกระปุกผู้ใดข่อยไม้ไว้นะจองสิกิน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเอาดีนะสิบ่ให้เดี๋ยวบ่ขอจับเจือได้ตัวนี้นะ
บ่ให้ยังไงก็บ่
ข่อยก็มักคือกันได้
อะไรบ่ให้ยังไงก็บ่ให้
บ่
ไม่เลย
บ่ให้อีดี
แม่น
ว่าเจือได้ข่อยถามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
บ่ให้
คอซะนะ
บ่ให้
ข่อยเป็นลุงเจ้าเด้
ฮะ
ลุงก็บ่ให้อีดีบ่
บ่ให้เลย
บ่ยอมให้อีก
บ่ให้ โอ้ย
ไป
โอ้
ช่วยประเดกกันโยนทิมบาทนี่กินกักอยู่นะ
ตายบานพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
หมดแล้ว
อ๋อ
ยก
ยังนี่
คอดีๆบ่มัก
กระดังมันสิแซ่บอยู่ได้นี่
ฮะ
คอดีๆเพิ่นบ่มัก
อู้
โอ้ย
เป็นไงบาดนี้
กำลังแช่เลยตาย
ไป
มัดเลย
อย่านะ
โอ้
เป็นจังได
ยประเดกกินแต่บาท
สมใจบ่
เอ้อประเดกตอนเดียวบาทนี่
คอดีๆบ่มัก โอ้ย
ดึกกินยอดประเดกตอนเดียวบาทนี่
ไป ไปเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู
วัดกันเลยบาทนี่ เอาเกี่ยวเขา
แรกตอนเดียวนึงก็บ่ให้ เมื่อยนำเด้
ยากกัน ไป
ไปพี่น้องเอ้ยบ่บ่กินก็บ่เป็นหยังดอก มวยกินก็ได้ว่าสิมากินน้ำแซ่บๆอยู่เพราะว่า เห็นปลาแดกบ่ตุ้นก็ได้เห็นปลาแดกตอนบักใหญ่นึงปลาแดกก็เป็นปลาแดกอันปลาข้าวนะ เห็นไว้แต่เที่ยงหมดแล้วที่ว่าง่ายๆก็ได้ เพิ่นเพราะว่าลงมาเพราะว่าจองก่อน เนาะเมื่อข่อยบ่ได้กินเจ้าก็บ่ต้องได้กิน หยอกบ่เจ้าหยอกหยอกก็ข่อยเจ้า ไปย่างละ เบิดละ ไปหาเกี่ยวข้าวมากู เออ ไปพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวบ้านนี้ ว่าสิกินแซ่บๆเนี่ยพอมีเหือมีแฮง เพราะว่า ญาติตอนประเด็กกัน จม พอลุงมันจมพี่น้องเลยกินกำลังแซ่บเราอะ ไป อ้าไอ้กุ๊บพอป่ะล่ะ ฮะกุ๊บพอป่ะน่ะ เออ เกือบกับก็ไม่ใช่เกือบเจ้าน่ะ พอชื่อให้เกือบไม่ใช่ เอาเกี่ยวพ่อ เอาจะต้องกล้องก่อนนะแป๊บนึง มาบาทนี้พี่น้องเลย โอ้ย จะกินชมกับบ่ได้กิน จะจับได้สองสามคำ เห็นตอนปลาซิวตัวใหญ่หนึ่งของมักอยู่แล้วนะ ว่าสิ กินมาคักสะดอก บ่แพ้น้องเคย คุยไปคุยมาเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิบ่กิน เรื่องของเรื่องอะนะ อ่า ต้องมาตูนกับ ป้าไว้อ่าอุ้ยบาทคำแรกก็ยังบ่ทันกินดอก ลองใจเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิกินบ่ ลองบ่ลองถือคนพี่น้องเอ้ย จับ ตอนนั้นเดียวกันบาดนี้โอ้ยผิดหวังอย่างใหญ่บ่ตุนก็ได้ เหลือใจ เครียดเลยพี่น้องเอ้ย ของมักอยู่แล้วนะ มักอยู่วันกินส้มมะขามแบบตุ้ย กับ นี่แหละมะขามส้มปลาแดก พี่น้องเอ้ยกินเอาปลาแดก อ่าเดี๋ยวเราก็สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ยำยำนาเฮาเนาะแบบว่า เห็ดต้อนเห็ดโต้งเห็ดดีจังซี่นะพี่น้องเอ้ยอ่ายามเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยแบบฟ้าลงฝนตกแล้วปลาปืนห้วยปืนห้องจังซี่ แล้วก็ผู้ที่ว่าทางพ่อลุงเพิ่นอ่าได้ได้เฮ็ดต้อนเฮ็ดดีไว้พี่น้องเอ้ยก็พอได้ ปลาตรงปลาซิวเฮ็ดนี่ล่ะปลาลงปลาแดกพี่น้องเอ้ยอ่าก็เอาไว้กินยามนี่ล่ะ อ่า ยามแล้งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้ซื้อหมูเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ว่าเห็นปลานั่นน่ะ ว่าแล้วก็ยังบ่ลืมอยู่ เกิดยากเลย ไม่ได้กินยามดอกเป็นยังไงเจ้าคอยเฮ็ด ไปที่อยู่น้ำเมียเพิ่น เฮ้ย หยอกบ่คอยเฮ็ดจ้ะ เนาะพี่น้องเอ้ย ในเมื่อเจ้า คอยบ่ได้กินเจ้าก็จะไปบังว่าจะได้กินนะเออ ยังไงคอยได้เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยว่าอะไร เกี่ยวเข้าก่อน ไป อย่าเฮ็ดก็ได้เฮ็ดกับข่อยนะ เอาอีกบ่ ฮะ ยังไงเจ้า เมื่อไรพี่น้องเอ้ยกำลังสุกเดืองอำลามอยู่ ก็สิว่านี่คงสิได้เกี่ยวต่อเนื่องกันยาวอยู่พุ่นล่ะโอ้ อ่าหม่องหม่องหม่องสุกคักแน่แล้วก็หม่องบ่ทันสุกคักปานใดนะพี่น้องเอ้ยก็มีเนาะทางอ้ายเพิ่นอ่าเพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยก็ว่าบ่าวตูนเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วดอกบ่ว่าซั่นยังเด้อพี่น้องเด้อหากกำลังเกี่ยว อ่าข้าว เชื่ออะไรกับข้าวกลางพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวข้าวสุกรอบที่สองรอบที่แล้วนั่นเกี่ยว เป็นประเภทพวกข้าวรอพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวรอหรือว่าข้าวออกก้อนสุกก้อนนั่นแหละอันนี้สิเป็นข้าวกลาง อยู่บ้านอ่าเพิ่นเอิ้นว่าข้าวอิหยังอันนี้นี่ล่ะ ข้าวไอ้เพิ่นเอิ้นข้าวพันสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นข้าวพันสิบเอ็ดแต่ผู้ว่าชื่อชื่อของข้าวไอ้ดีนะบ่ฮู้ว่าชื่อจังไดหากแต่ว่าเพิ่นพากันเอิ้นนั่นข้าวพันสิบเอ็ด หนึ่งมากเป็นหยังเขาเพิ่นถึงมักใส่เนาะ มันหอมพี่น้องเอ้ยอ่าหอม อ่อนขาว นี่แหละทางบ้านเพิ่นอ่านิยมกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ที่มาที่ไป ทางอ้ายเพิ่นว่าอยู่ทางพุ่นหากำลังออกว่าซั่นอ้ายเพิ่นอยู่อ่าจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเป็น เอฟ ซี เนาะอยู่ขอนแก่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะเว้าไปแล้วบาดขอนแก่นจังใดจังหวัดเลยจะมาขอนแก่นบาดนี้ แต่ว่าอ่านบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นแชทมาเมื่อกี้นี่ก็คือว่าอยู่อ่า จังหวัดเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเว้าผิดหรือเว้าถูกก็จังใดก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ว่าลายกันยังสิโพแล้วจำได้เกี่ยวเข่านี่ก็ได้ ป้าพี่ป้าน้องรอเบิ่งรอส้มก่อนเทคนิคสักหน่อยหนึง ทางอ้ายเพิ่นก็ว่าโอ้ยติดตามอ่าทางทีมงานเฮาเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยอ่าติดตาม ทีมงานสายบุญของพวกเขา ต้องขอขอบคุณขอบคุณนายเพิ่นหลายๆเนาะอ่าที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮา โดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ อ่าก็ดีใจน้ำลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นทักแชทมาอ่าทาง Messenger เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่า ตามทางประตูนมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังอยู่ไอ้ยังยังยังเกี่ยวบ่ทันแล้วเด้อเข้าเด้อหาก็ได้อยู่สองมื้อ ถ้าเอาก็คักนี่ก็ ถ้าว่าเกี่ยวเพราะว่ามันคนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางประตูนเกี่ยวเข้านี่ก็คำว่ามันคนหน่อยนี่ก็นานแล้ว ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณจักสองทิศอ่าสองทิศไป แต่ว่าหลายคนแน่นั่น ก็สิบ่ล้นดอกพี่น้องเอ้ย ทางประตูนยังคิดอยู่ รอเบิ่งก่อนนี่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเด้ รอเบิ่งทั้งอ่าสาวรัศมีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เว้าบ่สร้างเนาะเพื่อเงินค้ำเงินเดือนเพิ่นนอก ว่าสิโทรขอนำเพิ่นอยู่พอได้ เอามาจ้างคนเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ขอบ่หลายดอกเอาประมาณจัก สามพัน บาท สี่พัน บาทก็พอละเพราะว่าจ้างก็ซ้ำหมู่ซ้ำพวกนั่นแหละถ้าเพิ่นว่าจ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็วันละแสนก็สิประมาณนี้แหละถือว่าสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยวันละแสนนี่ก็ เอาจังใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเอาบ่ทันดีๆมันฟุกมันก่อยลงแล้วก็ทั้งบ่ตูนกับบ่แน่อาจสิ ได้จ้างเอาเนาะเพื่อว่าเป็นการบ่เสียเวลาแล้วก็ครับอ่าสิได้ไปถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับชมนำกันพี่น้องเอ้ยสิไปหาช่วยเหลือคนทุกข์ยากอ่าพี่น้องของเฮาเนาะ ไปสั่นยังเว้ายังยาวบัดนี้ไปไปตามเทื่อให้มอดเลยนะหม่องเกี่ยวเข้าอยู่พี่น้องเอ้ย เอานี่ละ ถึกทางอยู่บ่นี่บาทนี่ บ่ไปใกล้แล้วหรอกอีตานะญาติตอนปลาแดกข่อยมาพี่ละ ไป โย่ บ่ใกล้เลยญาติตอนปลาแดกข่อยนะ ว้าวว้าว ทุกแล้วทั้งนี้พี่น้องทุกแล้ว โอ้ยยังนี่ โอ้ย เปลี่ยนจังเนาะ ฮะฮะพี่น้องไง มีบางช่วงน้ำมาฝนตกดินพี่น้องเลย ขาดวัดผมมึงเนี่ย นี่จะเป็นตรงขั้นเลนพี่น้องขั้นเลนไปทางพุ่นก็อีกหน้าอัน ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเลย ลงมานี่ก็จะเป็นหน้าของของพระเฒ่าของประตูนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดิหญ้านี่ พี่น้องเอ้ย เอานี่ละ ให้เพิ่นเกี่ยวสองผมเมียเพิ่นผมให้เพิ่นอยู่เจนะเอาสิมาเกี่ยวอยู่นี่บาดนะ เกลียดแต่ก่อยกินไอ้ ไอ้นั่นก่อย ต่อได้ นี่แหละญาติญาติตอนประเดะ ลงรอบบ่ายพี่น้องเอ้ยรอบบ่ายเกี่ยวเข่าช่วงบ่ายๆประมาณ อ่าบ่ายโมงครึ่งหาบ่ายสองเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็เริ่มอ่อนแล้วก็มีเหือมีแห้งระบาดนี้ <laughs> ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อเช้านี่เมื่อยอยู่หน้าเหี่ยวหน้าหกอยู่มื้อเช้านี่ พี่น้องเอ้ย ทางมาตูนเขาไปรายงานเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็คิดว่าทางฝั่งไทยเพิ่นบ่เอิ้นคือกันเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่น อ่าเรื่องที่ว่าคลิปที่ว่าคลิปที่แล้วทางบ่ตูนถ่ายไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเข้าพีตาแหกกันนะพี่น้องเอ้ย ก็คือเจ้าให้เจ้าหน้าอย่างของเพิ่นแบบดูแลปกปักรักษาอยู่ในนานี่แหละเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เว้าแล้วก็ บ่ได้ตาบ่เห็นก็บ่ได้ว่าลบหลู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เป็นแต่เชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ว่าเอิ้นคือกันเพิ่นว่าอ่าเอิ้นคือกัน อยู่ทางฝั่งไทยก็ได้พี่น้องเอ้ยทางแถวภาคเอ่ออีสานเฮาเนาะทางเขตทางนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยทางเหนือเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเพิ่นเอิ้นว่า ลงลงลงแขกบ่หรืออีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นต้นก็จำบ่ได้แหละ อ่า ลงอีหยังบ่บ่แม่นลงแขกเนาะ ไอ้เพิ่นเอิ้นอีหยังก็พี่น้องเอ้ยลงแขกนี่ก็คือแบบว่าหาละวานหมู่มาเกี่ยวข้าว ขอเพื่อขอแห้งหมู่อ่าแม่นแล้วอันนี้ทางนี้ทางลาวเฮาอยู่พุ่นน่ะเพิ่นเอิ้นว่าลงแขกอ่าหาหาหาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนี่พี่น้องเอ้ย ติดอ่างละบัดนี้เว้าลิ้นตัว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 ไป โอ้ยเนาะ เกี่ยวก่อน เนี่ยบ่แล้วนะ เดือนสิบเอ็ดหลายพี่น้องเอ้ยออกพรรษาลาพระเจ้าเลย ผ้าห่มกันผ้าห่มโตๆเสื้อกันหนาวเด้อพี่น้องเด้อเตรียมไว้เด้อ อ่าดูแลสุขภาพน้ำพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวมาฮอดเลย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ ซ่อมนิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะนั่นน่ะเนาะ แต่พอซ่อมก็คือว่าโพดนะ เพิ่นเดินยังก็เดี๋ยวว่าตุนเข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ใหม่พี่น้องไอ้จำบ่ได้เลยทั้งเหนือเพิ่นอยู่แถวจังหวัดลำปางว่าซั่น อ่าเพิ่นเอิ้นว่าข้าวพีตะแห้งนี่เอิ้น อีหยังก็ จำบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอ่านเบิ่งเดี๋ยวสิบอกพ่อแม่พี่น้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยว่าลายใหญ่ห้างพี่น้องเดี๋ยวว่าตุนขออนุญาต เกี่ยวข้าวก้อนบานนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่เบิดมื้อ ซอยเวียกซอยงานนี่แหละเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ในนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นมือที่สองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ก็ตั้งแต่มื้อวานนี่แหละแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เกี่ยวซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่พาลูกชายไป ดินบุญสูงเฮือเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็ได้ ออกมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยก็ได้ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับชมนำกันอ่าเป็นครั้งที่สองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวนี่ก็เป็นรอบสองแล้วพี่น้องเอ้ยคงสิยาวเลยล่ะบาดนี้ เลี้ยวบาดเดียวละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้อง ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบาตูนจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาเด้อบาตูนขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ